สวัสดีครับพบกับ UNT บอกต่อครับผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ
ดิฉันนางสาวรัตนดาบุญแน่นค่ะ
วันนี้ผมรู้สึกคึกคื้นมีพลังเป็นพิเศษเลยนะครับพอเวลาเจอน้องเบน
คุณไปรู้อะไรมาคะ
โอ้ไม่รู้แหละคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราได้เจอคุณเบนเนี่ยผมรู้ทันทีเลยครับว่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆมาให้พวกเราแน่นอนวันนี้น้องเบนมีอะไรมาให้เราดูครับ
ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้แอบดูกันข้างหลังเราเองเนาะ
นี่แน่เลยเจ้านี่แน่เลย Isuzu MU-X แต่ว่าเป็นรุ่นพิเศษยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆเข้ามาทำความรู้จักกันดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับในส่วนของตัวนี้เราไม่เจอกันนานแค่ไหนครับคุณเบน
โดยประมาณนับจากเทปที่แล้วใช่ไหมคะโดยประมาณ6 เดือน
6 เดือนแล้ว
ถูกต้อง
แล้ว ISUZU MU-X ของเราเปิดไปนานยังครับเปิดตัวนานยัง
เปิดตัวประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วอะนะคะตรงนี้
1 ปีแล้วยอดขายเป็นไงบ้างครับ
ถูกต้อง ยอดขายพี่นพเชื่อไหมว่านับตั้งแต่ระยะเวลาเปิดตัวค่ะ1 ปียอดขายพุ่งทะลุไปถึง20,000
ครับ
กว่าคันแล้วนะ
20,000แล้วครับท่านผู้ชม
ถูกต้อง
ระยะ1 ปีแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมาตอกย้ำอะไรกันอีก
ตอกย้ำความแรงเพิ่มขึ้นมาอีก
ตัวนี้เลย
ถูกต้องค่ะ
เราใช้ชื่ออะไรครับตัวนี้
MU-X รุ่นพิเศษ The Limited ค่ะ
โอ้โหชื่อเท่มากครับ The Limited
ถูกต้อง
อยากจะรู้รายละเอียดครับว่ามันมีการปรับเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนบ้าง
ตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหม
มีเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนภายนอกภายในไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนทั้งภายนอกภายในเลย
ท่านผู้ชมครับเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายในด้วยเราเริ่มจากภายนอกก่อนดีกว่าภายนอก
ได้ค่ะ
อยากรู้ครับภายนอกเปลี่ยนอะไรบ้าง
เปลี่ยนก็จะเป็น
ผมขอให้ดูเลยครับ
เพิ่ม ไม่อย่าใช้เรียกคำว่าเปลี่ยนดีกว่า
ไม่ได้เปลี่ยน
ใช้คำว่าเพิ่ม
เพิ่มมา
ถูกต้องค่ะเพิ่มเป็น
มีอะไรเพิ่มมา
สติ๊กเกอร์ลายกราฟิก
นี่เลย
ใช่ลายพิเศษรอบคันเลยนะคะตรงนี้ถูกต้องค่ะ
ให้รอบคันเลย สวยงามครับสวยงามต้องมาสัมผัสต้องมาดูครับต้องมาดูแบบการเห็นเลยจะเห็นว่าสวยงามมากครับทุกท่านเลยนะผมยืนรูปอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ส่วนถัดมาครับคุณเบนอยากจะแนะนำอะไรครับส่วนถัดมา
ส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ
กระจกมองข้าง
ถูกต้อง
มีอะไรเปลี่ยนแปลง
โดยปกติเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมแต่ในรุ่นนี้
อ๋อถ้าเป็นรุ่นเก่าเป็นรุ่นเก่ารุ่นแรกไม่รู้จักรุ่นแรก
ใช่ รุ่นแรกถูกต้อง
ที่ไม่ใช่ The Limited
ถูกต้องค่ะ
จะเป็นโครเมียมเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วตัวนี้
แต่รุ่นนี้เพราะคำว่า The Limited เลยเปลี่ยนให้เป็นแบบแนวสปอร์ตให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ
เวอร์เวอร์มาก
เวอร์เวอร์ฟุ้งฟริ้ง
โอ้โหสุดยอดเลยครับสวยนะสวยงามสวยงามจริงๆครับดูแล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นสปอร์ตจริงๆนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
สวยมากค่ะ ใช่ค่ะเพิ่มความปลอดภัยด้วยค่ะ
อ๋อ นี่แน่นอนครับแน่นอนสวยงามครับในส่วนถัดมาที่อยากจะแนะนำอีกผมเห็นแวบๆตรงนี้คุณเลย
แวบๆเงาสะดุดตาเลยใช่ไหมล่ะ
ชอบมากครับสีนี้อันนี้เป็นความพิเศษหรือเปล่า
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นสีพิเศษ
เป็นสีพิเศษเลย
ใช่ภาษาไทยเรียกว่าเงินเงาพิเศ
อ๋อท่านผู้ชมครับเอาใหม่นะครับเงินเงาพิเศษลักษณะเป็นเหมือนสองฝั่งเลย
ถูกต้อง
ก็มีชื่อเรียกครับชื่อเรียก
นี่ค่ะอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นคูคิโด
ชื่อเรียก
Silver
อีกทีครับ
คูคิโด
อ๋อ
Silver
คุกิโด ชื่อดีครับชื่อดีครับเป็นเงินเงาพิเศษ
ใช่ค่ะ
เรียกเขาคุกิโด Silver
ใช่ค่ะ
ชอบมากชอบมาก
สวยเตะตาแน่นอน
ร้านแม็กตาย ครับท่านผู้ชมครับผมขึ้นมานั่งเนี่ยรู้สึกแบบมันจะคนละ feeling กันเลยนะคุณเบน
ถูกต้อง
ใน mu-X เดิมเนี่ยนะครับใน mu-X ปกติเนี่ยนะครับโทนจะออกแสงสว่างสว่างดูแบบขาวๆไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่ผมขึ้นมานั่งคันนี้ปุ๊บผมรู้สึกผมหันไปดูข้างหลังแล้วแปลกๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับคุณเบนผมรู้สึกอยากรู้มาก
เปลี่ยนแปลงแน่นอนอารมณ์มาเต็มในส่วนของตัวเบาะนะคะตัวใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินค่ะ
เบาะนี้
ถูกต้อง
เดินได้ด้วยสีเงินโอ้โหดูเด่นชัดนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ดูเด่นชัดแบบดูเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
ถูกต้องค่ะอารมณ์สปอร์ตมาเต็มเลย
นี่แหละนี่แหละเหมาะกับผมจริงๆอย่างอื่นนะครับคุณเบนครับ
โอเค อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะขอกระโดดขึ้นรถหน่อยได้ไหม
กระโดดเลยนะ
ไม่ไหวจริงๆ
มาเลยขึ้นมาเลยอยากจะรู้ข้อมูลเหมือนกันมาแล้วครับคุณเบนครับหลังจากกระโดดขึ้นมาแล้วมีอะไรจะแนะนำต่อเชิญเลยเชิญเลย
ในส่วนของตัวจุดเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงคอนโซลหน้า
ตรงนี้เลย
ถูกต้อง
โอ้โหดูแล้วสวยงามมากเลย
ถูกต้องค่ะแล้วหันขวาไปนิดนึง
นี่ตรงนี้
ถูกต้องพร้อมแผงข้างประตู
นี่ โอ้สวยงามครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องค่ะ
คือเขาทำเนี่ยเป็นแบบแนวเอกลักษณ์ของเขาเลย
ถูกต้องอารมณ์สปอร์ตมาเต็มอย่างที่แจ้งไว้เพราะตัวนี้ค่ะในส่วนตัวแผงคอนโซลหน้าและแผงคอนโซลข้างจะเป็นสีดำเงาพิเศษนะ
ใช่ครับ โอ้โหดำเงาพิเศษด้วยดำเงาเงาไม่พอมันแบบเป็นดำเงาพิเศษแต่ว่าจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับเวลาผมสัมผัสหรือมองใกล้ๆเนี่ยมันจะแบบจะดำถ้าทีเดียวก็ไม่ใช่
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
จะเงาก็ไม่ใช่คือดำเงาพิเศษจริงๆ
ใช่ค่ะ
สวยงามครับสวยครับท่านผู้ชมครับยังไม่หมดครับยังมีเพิ่มเติมอีกเห็นคุณเบนว่ายังมีเรื่องของระบบเครื่องเสียง
ถูกต้อง
เครื่องเสียงมีอะไรพิเศษครับ
ในส่วนของตัวใหม่ตัวนี้นะคะก็จะเป็น surround sound
Surround sound
ถูก
รอบทิศทางเลยว่างั้นเถอะ
ทั้ง8ตัว
8 ตัวครับ8 ตัว
โอ้ยตึ๊บกันไปเลยค่ะ
8 ตัวสุดยอดครับแล้วนอกเหนือจากนี้มันมีอะไรพิเศษกับตัวลำโพงไหมก็ลำโพงปกติ8 ตัว
ไม่ใช่แค่นั้นการันตีด้วยยี่ห้อของเขาเลยนะคะ Kenwood
Kenwood
ถูกต้องขึ้นชื่อเรื่องเครื่องเสียงอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมครับผมเห็นแล้วนี่ ท่านไปดูนะครับตาลำโพงนี่เดี๋ยวจะซูมภาพให้ชัดๆเลยก็มันจะมีตาโลโก้ของ Kenwood นะคุณเบนนะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีโลโก้ Kenwood ติดอยู่นี้เราเห็นเลยว่าเป็นของ Kenwood ทั้งหมดเลย
ใช่ ถูกต้อง
คือรอบนี้ Kenwood ลงเองเลย
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
สุดยอดหมดหรือยังแต่เมื่อกี้ผมผ่านมาได้ยินเสียงตึ้มตึ้มตึ้มด้วย
ตึ มๆเลยใช่ไหมตัวใหม่ตัวนี้เช่นเดียวกันเพิ่มซับวูฟเฟอร์ค่ะ
ใช่ ครับ มีซับวูฟเฟอร์ด้วย
ถูกต้อง
ซ่อนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะไปหา
ซ่อนอยู่ใต้เบาะนะ
ตรงไหนเบาะไหน
เบาะนั่งทางด้านผู้โดยสารทางด้านหน้าเลย
แสดงว่าอยู่ใต้เบาะคุณเบนนะสิ
ถูกต้องเอาให้เด้งกันไปเลยค่ะ
โอ้โห นี่ท่านผู้ชมครับรับรองคราวนี้ไม่ผิดหวังไปจอดที่ไหนได้เสียงแบบแข่งสู้เขาได้เลย
ตึบตึบกันไปเลย
เอาผมจะเล่นไงผมต้องมาปรับที่วิทยุอย่างนี้สิครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะในส่วนตรงนี้ก็คือเพิ่มในส่วนตัวอุปกรณ์พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องเบนเราหยิบของเล่นใหม่มาอีกแล้ว
ชิ
นี่โอ้โหเขามีตัวปรับด้วย
ว ถูกต้อง
นี่ครับเขามีตัวปรับ โอ้ยงั้นแปลว่าถ้าเกิดผมฟังเพลงอย่างชาวล็อกมาเลยวันนี้ผมจะมาชาวล็อกเต็มตัวเลย
ถูกต้อง มาเต็มเลยใช่ไหม
ชาวล็อกเลย ผมก็มาสามารถปรับ volume ของ
ปรับด้วยตัวเองเลยค่ะ
โอ้เป็นไงครับ
อยากจะ dance อยากจะตึบอยากจะสุนทรีแค่ไหน
คือเราก็ปรับ เอาเองเลย คือเราแบบอยากฟังนุ่มๆเราก็มาปรับอ่อนลงหน่อย อยากจะหนักแน่นก็เอาปรับเอาเองท่านผู้ชมไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ
รับรองตัวนี้ การันตีด้วยนี่
เคนวูด
เคนวูดเขาการันตีเอง น้องเบนครับ ในส่วนของตัว The Limited ตัวนี้
ถูกต้อง
มีด้วยกันทั้งหมดกี่สี
มีทั้งหมด2สีนะคะสีขาวแล้วก็สีดำ
อ๋อ มีสีขาวด้วย
ถูกต้อง
วันนี้ที่เรามาโชว์กันจะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แต่สีขาวเนี่ยอยากจะให้มาติดตามลองมาดูที่โชว์รูมใกล้ๆเลย
ใช่ค่ะ
มาที่อึ้งวันไต่เราเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ
นะ แล้วถ้า limited ทีไรผมมักจะได้ยินในส่วนของเขาบอกว่ามีจำนวนจำกัด แล้วตัว limited The Limited ตัวเนี้ยมีจำนวนจำกัดไหมครับ
มีใช่ค่ะมีเพียงแค่900คันเท่านั้นเองนะคะ
900 คัน
ถูกต้อง
แล้วจะรออะไรครับอย่างนี้ อย่ารีรอต้องรีบครับต้องรีบมาแล้ว
รีบไหม ต้องรีบ
เดี๋ยวจะไม่ทันเขานะ
ใช่ค่ะ
เนาะทรงสปอร์ตแบบนี้ผมไม่อยากให้ทิ้งไปไหน ไม่อยากให้หนีไปไหน
ถูกต้อง
นะครับ รู้สึกว่าเปิดตัวตั้งแต่ตอนที่เป็นมอเตอร์โชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เลยค่ะ
นี่ถ้าเราขับคันนี้เราแน่นอน
แจ๋ว
ก่อนคนอื่นเขาเลย
ใช่
นะครับ ก็อยากจะให้ ฝากไว้ให้มาดูดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องเบนอยากจะฝากอะไรก่อนจะลาสำหรับเทปนี้ไปครับ
เพราะ ใช่ค่ะเพราะในส่วนของตัว ISUZU MU-X นะคะไม่ทิ้งเอกลักษณ์และคำของเขาได้เลยว่าเอกสิทธิ์แห่งผู้นำค่ะ
นี่ขับแล้วเป็นมีความเป็นผู้นำแน่นอน
ถูกต้อง
โอ้โหอันนี้นะ สุดท้ายก็วันนี้เทปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเบนมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์มาช่วยให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆกับตัว
ยินดีค่ะ
ISUZU MU-X รุ่นพิเศษเลยรุ่น The Limited โอ้โห หวังว่ายอดวิวของเราจะถล่มทลายนะรอบนี้
ยอดขายก็ขอให้ถล่มทลายด้วยนะคะ
เช่นกันนะครับ ก็ต้องลาด้วยเทปนี้เนาะครับอีซูซุอึ้งง่วนไตความวางใจที่ต้องบอกต่อ
<laughs> ใช่ ความวางใจ ที่ต้องบอกต่อ
สวัสดีครับ